Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo virasā mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา ฤๅ ฤๅ Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo virasā mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา ฤๅ ฤๅ Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo virasā mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา ฤๅ ฤๅ Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo virasā mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา ฤๅ ฤๅ Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo virasā mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา ฤๅ ฤๅ สาธุ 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 เก้าจบนะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นการสวดที่ไวมากนะคะ เอา สวดไวมากทุกคน สาธุค่ะ เรามาสวดขอขมากรรมกันนะคะ <coughs> นึกว่าเป็นแม่ชีแท้ๆ แล้วนะเนี่ย Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañciccakammaṃ asañciccakammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavantu me. กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติที่ข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกๆ พระองค์ พระอริยสงฆ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้ที่มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอได้โปรดอโหสิกรรม โปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปอีกเลย เว้าลาวหลายจนพูดภาษาไทยไม่ได้แล้วตอนเนี้ยนะ พูดภาษาไทยออกลาวทุกครั้งเลยตอนเนี้ย ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวผิดมา ขออนุญาตมีคู่ครองครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างปราศจากต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันตลอดไป ขอบุญบารมีในการที่ผ่านมาจนถึงอรวมอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนถึงบริวาร และพี่ๆทุกคนที่ดูไลฟ์สด ณ ปัจจุบันนี้ และ FC ของข้าพเจ้าทุกคนใน TikTok ขอให้ทุกคนจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในการครั้งนี้ไปถึง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน สุดรอบขอบจักรวาล 14 มณฑลจรดชั้นบาดาล คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปถัมภ์ทุกท่าน องค์เทพเทวเทวี ปู่ฤาษีมุนีนาคทุกๆพระองค์ เทพพรหมยมยักษ์คนธรรพ์นาคานาคี เทวดาอาทักษ์พิทักษ์ราศีทั้งในประเทศนี้และพื้นพื้นภพอยู่จบจักรวาล อนันตจักรวาล อยู่บนอากาศ อยู่บนพื้นดิน อยู่ในน้ำ และเทพเทวดาประจำกายที่ปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ที่ทำมาหากินของข้าพเจ้าในทุกๆที่ เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าป่าเจ้าเขา พระภูมิเจ้าที่ คุณตาคุณยาย ท่านท้าวกรุงพาลี พระแม่ธรณี พระเพลิง พระพาย พญายมราช พระสยามเทราธิราช พระเสื้อเมือง เสาหลักเมือง และครูบาอาจารย์เทพเทวาของข้าพเจ้า ปิด PK แป๊บหนึ่งนะทุกคน มีคนมาขอ PK แล้วโซฟี่ต้องเอาออกนะคะ และทุกๆพระองค์ และที่สถิตอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทอง บนบกในน้ำในอากาศไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ดวงพระวิญญาณบูรพมหากษัตริย์และวีรชนผู้รักษาประเทศ จงโปรดเสด็จมาอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถวายบุญกุศลที่ได้ทำการในครั้งนี้แด่ทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์ทรงมีญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไป และเมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว ขอทุกๆพระองค์ทรงเมตตาปกปักรักษาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ที่ทำการสิ่งใดขอให้มีแต่ความสุขสำเร็จสมหวัง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ปรารถนาความสำเร็จ ร่ำรวยค้าขายเจริญรุ่งเรือง ให้เจอแต่กัลยาณมิตร สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร อันตรายศัตรูใดๆ หมู่มารอุปสรรคขวางกั้นจงมลายสิ้นไป และขอแผ่บุญนี้ไปถึงเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดวงวิญญาณเปรตอสุรกายสัมภเวสีทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ด้วยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดมารับบุญของข้าพเจ้า และขอได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมละเว้นซึ่งโทษเรื่องเกินอันนั้นเป็นอภัยทาน เพื่อให้ข้าพเจ้าได้มีชีวิตอยู่เพื่อทำความดี ทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยเหลือผู้คนตกทุกข์ได้ยาก และข้าพเจ้าจะพึงสำรวมระวังและตั้งมั่นในคุณความดีสืบไป ขอเพื่อนสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้โปรดรับรู้ซึ่งบุญนี้และมาอนุโมทนาบุญ หากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป หากท่านไม่สามารถรับรู้ด้วยญาณวิถี ข้าพเจ้าขอฝากพระแม่ธรณี พระพาย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ พญายมบาล จงได้โปรดประกาศบุญนี้ให้แซ่ซ้องก้องทางสามภพแก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดภพใดภูมิใดก็ตาม ทั้งที่อยู่สุดมหานรกอเวจีอยู่ชั้นไหนๆ ขอให้ท่านได้มีส่วนรับรู้และอนุโมทนาบุญนี้โดยทั่วหน้ากัน หากข้าพเจ้าเคยติดคำสาบานไว้ในชาติไหนๆ กับผู้ใดก็ตาม ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาสาบานนั้นๆ ขอให้ผู้ที่มีพันธะกับคำสัญญาสาบานของข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากคำสาปคำสาบานทั้งหมดทั้งสิ้น ให้สิ้นชาติขาดบริษัทต่อกัน ณ ปัจจุบันบัดนี้เป็นต้นไปเทอญ และผู้ใดที่เคยล่วงเกินก่อกรรมทำเข็ญกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นอภัยทาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงไปมีความสุขไปตามวิถีทางของท่าน โดยปลดเปลื้องซึ่งบาปกรรมที่เคยทำไว้ต่อกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำจงถึงญาติพี่น้องครอบครัว บริวารกัลยาณมิตร และ FC TikTok ของข้าพเจ้าทุกคน ให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวย ประสบแต่ผลสำเร็จสมปรารถนา และขอผลบุญนี้จงสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวของข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความสุขกายสุขใจ และไม่ว่าจะเกิดภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในใต้ร่มพระสมภารแห่งศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในศาสนา ได้เดินตามรอยพระสัมมามหาศาสดาแห่งศาสนาพุทธ พระธรรมใดที่พระองค์ทรงรู้แล้ว เห็นแล้ว แสดงแล้ว รู้แจ้งแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาญาณ มีดวงตาเห็นธรรม ได้รับรู้ธรรมะของพระพุทธองค์ และเป็นผู้ที่เจริญด้วยโภคทรัพย์ภายนอกและอริยทรัพย์ภายใน เป็นผู้ที่มีสติปัญญาไม่มืดบอด มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่รักของมนุษย์ อมนุษย์ เทพ พรหม ยม ยักษ์ เป็นผู้ที่มีธรรมะประจำใจ เป็นผู้ที่เบาบางจากกิเลส มีจิตลุลายต่อบาปจนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน หากบุญที่ข้าพเจ้าสะสมมานี้ยังไม่พอให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาติ ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดทันพระศรีอารย์ รับธรรมะสั่งสมบุญบารมีจนกว่าจะได้เข้าถึงพระนิพพานเทอญ Buddhaṃ anantaṃ dhammaṃ cakkavāḷaṃ saṅghaṃ nibbānaṃ paccayo hotu. สาธุ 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 อนุโมทนามิ สาธุค่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ กับการสวดมนต์ในวันนี้ <coughs> ฉันคือคอแห้งแค่วันนี้ อ้าว พี่เสือ สวัสดีค่ะ ครูสวดมนต์แล้วก็มาเลยเนาะ พี่เสือนี่ คนบาป คนบาปนะนี่ สวดมนต์แล้วมาปุ๊บเลย ตอนไม่สวดไม่เข้ามา เอ้า ฉันพูดผิดหรือเปล่าถึกเนี่ยนะ โอ้ย ทุกคนทำไมคันแท้ สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุ โอ้ย โซฟี่เกาจนมันเป็นแผลหนักแล้วตอนเนี้ย โอ้ย เศร้าเกา เศร้าเกานะคะ ภูมิแพ้เนี่ยไม่หายสักที สวัสดีนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแท็บๆ หน้าจอด้วยนะคะ ทุกคนก็นอนดึกอยู่นะเนี่ย เที่ยงคืนแล้วยัง ทุกคนก็ยังไม่นอนเลยอะ นอนดึกกันเยอะอยู่นะเนี่ย เที่ยงคืนแล้วนะ พวกเธอบ่นอนติ พวกเธอไม่นอนเหรอคะ มันเที่ยงคืนแล้วนะ โอ้ย พรุ่งนี้ต้องเริ่มทำงานแล้วนะเนี่ย โอ้ย พรุ่งนี้ทำงาน ทำไมขี้เกียจแท้ มื้ออื่นเฮ็ดงานอีกแล้ว พรุ่งนี้วันที่ 3 โอ้ย ทุกคน ไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะพูดเลย พรุ่งนี้ทำงานแล้ว ว้าย ไม่อยากทำเลยอะ ไม่อยากทำเลยอะ อยากเกิดมาแล้ว ตื่นมาแล้วแบบมีเงินในบัญชี พรุ่งนี้วันที่ 2 อ้าวเหรอ วันที่ 2 เหรอ ทำอยู่ดีอะ พรีแพร์น่ะ ฉันก็ทำอยู่ดีแหละทุกคน <laughs> ปกติโรงงานในไทย ปกติแบบบริษัทในไทยเขาแบบเปิดทำงานวันไหนอะทุกคน เอา ฉันคือบ่มีเสียงแล้วบัดนี้ เอา ปกติโรงงานในไทยเปิดให้มีทำงานวันไหนคะ เอา เอา ทำไมแม่ชีง่วงนอนแท้นี่ ทามือก่อน วันที่ 2 ทำงาน กับมื้ออื่นตั๋ว กับมื้ออื่นตั๋วละ วันที่ 2 นั่นกับมื้ออื่นตั๋วละ <laughs> วันที่ 2 กับมื้ออื่นตั๋ว มื้ออื่นมื้อเลขออกเด้น่ะ พรุ่งนี้หวยออกนะเนี่ย พรุ่งนี้หวยออกนะ Wish we love, wish we love, wish we love each other. มื้ออื่นเลขออกเด้นี่ มื้ออื่นเลขออกเด้นี่ ซื้อเลขป้ายทะเบียนรถค่ะ ซื้อป้ายทะเบียนรถพอร์ช สามตัว ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะ ซื้อป้ายทะเบียนรถพอร์ชสามตัว 789 มันจะออกหรือเปล่าไม่รู้ 789 แต่เราไม่ได้ซื้อ 89 นี่หว่า เอา ฉันซื้อเลขหยังซั่น สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ได้ ขอให้โดน สาธุ ผู้จัดการฉันฝากซื้อ Hi Hi ฟาริดา Hi Hi ฟาดาลี ฟาดาฟี ผู้จัดการฉันฝากซื้อ ผู้จัดการฉันอยู่เมืองนอก ตอนนี้นะ ผู้จัดการฉันไปเที่ยวเมืองนอก คนไทยอะนะ ไปเที่ยวเบลเยียมนะ ตอนนี้อยู่เบลเยียม นางไปเที่ยวยุโรปไง ก็ไปหมดเลย อิตาลี ฝรั่งเศส เบลยง เบลเยียมนะ ไปสวิตเซอร์แลนด์นะ ไปทั่วหมดเลยตอนเนี้ย ยังไม่กลับมาเลย ฉันทำงานคนเดียวต๊อกต่อยเนี่ยนะ ฉันนั่งทำงานคนเดียวอยู่ เอา เสียงฉันคือเป็นแนวนี้เหรอบัดนี้ สงสัยวันนี้ฉันด่าเยอะไป วันนี้ฉันด่าเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ เสียงฉันคือเป็นแนวนี้บัดนี้ สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ สบายดีทุกคน สบายดี ผู้ใดเข้ามาแล้วมันฝากแท็บๆ หน้าจอเด้อ สบายดี ผู้ใดเข้ามาแล้วมันฝากแท็บๆ หน้าจอให้โซฟี่นำเด้อ สบายดี สบายดี อาปัญญา สบายดี เข้ามาแล้วมันฝากแท็บๆ หน้าจอวะ แท็บทำไม แท็บๆ ทำไม กดแล้วหวา กดแล้วหวา แท็บๆ หน้าจอ ก็ยังว่าแท็บๆ หน้าจอ เออ แท็บๆ หน้าจอมา โอ้ย เสียงคือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้เนาะ คือจั่งว่าบางหันเสียงม่วนอยู่ บัดนี้คือเป็นแนวนี้ สงสัยว่าเราด่าเยอะวันเนี้ยนะ แป๊บเดียวก็เที่ยงคืนละนะ ทำไมเวลามันไปไวจังวะ เวลามันไวมากเลยวันเนี้ย ฉันยังคิดว่ามัน 5 โมงเย็นอยู่เลย ฉันก็เลยนึกว่ามัน 5 โมงเย็นอยู่นะ เวลามันคือไปไวแท้นี่ How come เวลา walk so fast อะ ก็คือจั่งว่าเวลามันแบบ 5 โมงเย็นอยู่นี่ หวัดดีนะจ๊ะ หวัดดีนะจ๊ะ วันนี้เวลาไวมากนะ ฉันจำได้เลยตอน 5 โมงเย็นนี่ เอ้า คือไวแท้ เที่ยงคืนแล้วเนี่ย เที่ยงคืนแล้วนะ เที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนแล้วนี่ คือเที่ยงคืนไวแท้ โอ้ย ฉันก็คันอยู่นะนี่ มือฉันนี่ ดูสิทุกคน มือโซฟี่มีเส้นเลือดเยอะมากอะ ดูดิ เธอเบิ่งมือฉันมีเส้นเลือดหลายแฮง ฉันเหมือนไม่ใช่มนุษย์อะ ดูเส้นเลือดฉัน เส้นเลือดหลายแฮงนะ เห็นชัดเจนด้วยอะ หรือว่าฉันเป็นพญานาคหรือเปล่าวะ เริ่มละ ฉันนะเริ่มละ ไม่อยากกินยาแก้แพ้ตอนนี้แล้ว ถ้ากินยาแก้แพ้อะ มันจะไม่ตื่นไงพรุ่งเนี้ย นอนดึกเหมือนกัน แต่เดี๋ยวโซฟี่ไปกินยาแก้แพ้แล้วนอนแล้วค่ะทุกคนนะ จะไปกินยาแก้แพ้แล้วก็นอนละนะ แต่ยาแก้แพ้ไม่ใช่ว่ากินทุกวันจะดีนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรากินยาแก้แพ้แล้วมันดีขึ้นนะ ฉันรู้สึกว่าฉันง่วงกว่าเดิมอีกนะ ไปกินยาแก้แพ้แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขี้เกียจเดินออกไปข้างนอก โอ๊ย ช่วงนี้เป็นลมพิษค่ะ ก็เลยต้องกินยาแก้แพ้นะ ไม่กินไม่ได้ ไม่กินคือตุยเลย ไม่อยากพักกล้อง ไม่กินคือน็อกเลยนะคะ เราก็เลยต้องกินนะ ยาแก้แพ้ฉันมีกี่ยี่ห้อเนี่ย มีเยอะเกินไป ยาแก้แพ้เราเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะกินยี่ห้อนี้นะ ลองดูดิ ยี่ห้อนี้ถูกสุด ถูกสุดที่ซื้อมา มีอันนี้แบบง่วงค่ะ เดี๋ยวกินแล้วก็ง่วงเนี่ย อันนี้ที่โซฟี่กินเมื่อกี้อะแบบง่วง ง่วง 100% เลย ทาคาลาไมน์แป๊บหนึ่งค่ะทุกคนนะ อันเมื่อกี้แบบง่วง ดูดิ ผื่นขึ้นแล้ว แป๊บเดียว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทาคาลาไมน์ นี่แหละหนูเป็นอยู่เนี่ย ก็ผื่นเต็มตัวเหมือนกันนะโซฟี่อะ ก็หนูเป็นเนี่ยแหละ แพ้อากาศเนี่ย หนูนี่แหละ เนี่ย ก็ต้องเอาคาลาไมน์ทาอย่างเงี้ยทุกวัน ก็ไม่หายนะ ก็ไม่หายนะทุกคน แต่ว่าฉันก็ทาอยู่ดี ทาทุกวันเลยก็ไม่เห็นว่าจะหายนะ แทบแทบแทบนะ เนี่ย ไม่หาย ทาแบบนี้ทุกวันแหละนะคะทุกคน ไม่เห็นจะหายเลย <coughs> แต่โซฟี่เป็นไม่เคยเป็นขึ้นหน้านะ ขึ้นเต็มตัวแต่ไม่เคยขึ้นหน้า ตลกไหม เออ เวลาโซฟี่เป็นผื่นนะขึ้นเต็มตัวแต่ไม่เคยขึ้นหน้าเลย ขอบคุณใจส้มนะคะ ขอบคุณใจส้มค่ะจากพี่คิดกิตพี่อัน เอาไม่ใช่ อันนี้พี่ฝัน ขอบคุณครับ เออ หยุดนะ จำชื่อหยุดก็ผิดนะคะ เป็นเต็มตัว แต่ว่าไม่เคยขึ้นหน้า ตลกไหมล่ะ หมอบอกว่าเราเป็นคนโชคดีมาก <laughs> โชคดีตรงไหน ขึ้นหน้าแต่ไม่ขึ้นตัว ขึ้นหน้าแต่ไม่ขึ้นตัวนะคะ โอ้ย ปิด แล้วฉันก็นอนนะคะ ไอได้เวลานอนนะคะ เพราะว่าจะหลับละ โอเคนะคะทุกคน Have a good night นะคะ Have a good night นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้ตื่นเช้าก็จะไปตีเทนนิส ถ้าตื่นไม่ได้ก็ไม่ไปตี <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ Good night Good night นะจ๊ะ รอดูว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นได้ไหม เพราะว่าเรากินยานอนหลับไปละเมื่อกี้นะคะ กินยาแก้แพ้ไป แต่ว่ายาแก้แพ้ชนิดหลับยาวมากนะคะ Have a good night ทุกคน Have a good night นะคะ See you tomorrow ค่ะ See you tomorrow บ๊ายบาย.